สวัสดีค่ะ เรามาดูเด็กน้อยตื่นเต้นอะไรกันอีกฮะลูก ไหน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 มิ้วน้อยของแม่ตื่นเต้นอะไร ไหนดูซิวันนี้มีของมาส่งค่ะ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้ว เด็กๆของเราก็ตามเคยค่ะมีของมาส่งทีไรก็อยากรู้อยากเห็น ไหนลูกไหนไหนเรามาดูซิวันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านส่งอะไรมาให้พวกเรา มาดูกันค่ะ มาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง โอ้โหมีนมกล่องเบ้อเร่อเลย มีนมขวดใหญ่กล่องเบ้อเร่อเลยค่ะ นมแพะของเด็กๆสินมแพะสิริชัยของเด็กๆเลย พวกหนูได้กินนมกันแล้วนะลูกไหนไหนมิ้วน้อยมา มาเร็วมาเร็วมิ้วน้อยมาดูนมลูกมา นมนี้มิ้วน้อยจะจะยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเขาจะยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่เห็นที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็จะเป็นเนี่ยค่ะ กลุ่มรุ่นนี้แล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านโดยเฉพาะลักกี้ ลักกี้จะชอบกินนมมาก มิ้วน้อยของเรากำลังสนุกกับการเล่นกันอยู่ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ท่านเคยส่งอาหารแล้วก็นมมาให้เด็กๆหลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็รอบนี้ท่านก็ส่งมาเป็นลังเลยค่ะ ส่งนมมาให้เด็กๆเป็นลังเลย แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ พอดีท่านไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ แม่กิ่งก็เลยไม่ได้เอ่ยนามของท่านจริงๆแม่กิ่งอยากจะเอ่ยนามของท่าน เพราะว่า ท่านก็เมตตาแม่กิ่งมาตลอดเหมือนกัน ท่านเป็นคนเดียวกับที่ซื้อพัดลม พัดลมไอน้ำตัวใหญ่อันนี้ให้แม่กิ่งค่ะ พัดลมไอน้ำตัวใหญ่ให้แม่กิ่ง และท่านก็ยังเมตตา สั่งนมไม่ว่าจะเป็นนมเม็ดหรือนมกระป๋องแบบนี้ค่ะแล้วก็อาหารของเด็กๆมาให้อยู่เรื่อยค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอให้ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้แล้วก็ ทั้งครอบครัวของท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้าและสุขภาพแข็งแรงค่ะ ดูมิ้วน้อยของเรา มิ้วน้อยของเรากำลังปั้มกันอยู่ค่ะกำลังใส่สนใจ สนใจปั้มกันมีส่งเสียงด้วยนะคะ มีส่งเสียงพี่ทองมณีก็ไม่สนใจน้องเลยฮะ จะนั่งหลับนั่งเข้ายานเหรอลูกสงสัยทองมณีจะนั่งเข้ายานแล้วค่ะ หนังท้องอิ่มหนังตาชักหย่อนยาน น้องเล่นอยู่ข้างๆเสียงเจี้ยวยังไม่สนใจเลยฮะ ฮะลูกโอ้ มิ้วน้อยก็คึกคักได้ตลอดค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็แม่ลูกเขา แม่ลูกเขาก็จะมีความสุขกันได้ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยค่ะ เด็กๆปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงก็เป็นเพราะผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านได้เมตตามาค่ะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเมตตามาพวกเขาก็คงจะไม่ได้กินดีอยู่ดีแบบนี้ ไม่ได้มีของเล่นมากมายแบบนี้แล้วก็ไม่ได้มีอาหารการกินที่ดีแบบนี้ค่ะ เป็นพ่อผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาเด็กๆมาแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญที่อยู่ทางไกลที่เยอรมันนะคะ แม่กิ่งขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะที่ท่านได้เมตตาสนับสนุน เอ่ออาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเด็กๆไม่สบายค่ะ ท่านได้สนับสนุนมาให้แม่กิ่งเหมือนกันแม่กิ่งอยากจะขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเช่นกันค่ะ สำหรับพี่สาวคนนี้ที่น่ารักคนหนึ่ง พอดีท่านก็ไม่ไม่ต้องการให้เอ่ยนามเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับแม่กิ่งแม่กิ่งก็จะนึกถึงท่านตลอดแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่เมตตามา แม่แม่นาอีกคนหนึ่งค่ะแม่นานี่คือสำหรับแม่กิ่งแล้วเป็นแม่พระประจำตระกูลทองเลยค่ะสำหรับแม่นาเพราะว่าท่านเมตตาแม่กิ่งตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นถึงทุกวันนี้เลยค่ะ อาหารเด็กๆหมดท่านก็จะคอยเป็นห่วงเป็นใย ท่านก็เมตตามาตลอด ทั้งแม่นาและคุณเอกสิทธิ์แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านเลยค่ะที่ที่แม่กิ่งไม่ได้เอ่ย แม่กิ่งก็อยากกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีทุกๆท่านแม่กิ่งก็คงจะไม่มีวันนี้คงจะไม่มีโอกาสได้ช่วยพวกเขาได้ถึงสามสิบแปดชีวิตค่ะ <coughs> บางท่านอาจจะคิดว่า แม่กิ่งไม่มีกำลังเลี้ยงทำไมแม่กิ่งเลี้ยงเยอะจัง ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ ก็จริงแม่กิ่งลำพังกำลังของแม่กิ่งอ่ะไม่มีแม่กิ่งไม่มีกำลังเลี้ยงจริงๆเพราะจริงๆตอนแรกแม่กิ่งตั้งใจจะเลี้ยงแค่ห้าหกตัวเองค่ะ แม่กิ่งตั้งใจจะเลี้ยงแค่ห้าหกตัว แต่ก็เพราะความสงสาร แต่ละบ้านแต่ละเคสที่ติดที่ เอฟ ซี พวกเราติดต่อมาหาแม่กิ่งแม่กิ่งก็อดสงสารไม่ได้ แม่กิ่งก็เลยต้องให้โอกาสพวกเขาเพราะว่า แม่กิ่งก็ถือว่าแม่กิ่งมีที่ให้พวกเขาอยู่หลบแดดหลบฝน แต่กำลังทรัพย์ที่แม่กิ่งจะซื้ออาหารให้พวกเขากินน่ะแม่กิ่งบอกตรงๆเลยว่าแม่กิ่งไม่มีกำลังตรงนั้นเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นพระผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตามาเนี่ยค่ะ พวกเขาถึงได้มีโอกาสถึงได้รับโอกาสถึงสามสิบแปดชีวิตนี้ ที่ได้มีบ้านอยู่มีที่อยู่อาศัย ข้างหลังทะเลาะกันค่ะ รุ่นใหญ่ข้างหลังหลังบ้านทะเลาะกัน เดี๋ยวแม่กิ่งต้องไปดูหน่อยค่ะยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ได้ช่วยแม่กิ่งได้ให้โอกาสพวกเขาได้ช่วยแม่กิ่งเลี้ยงดูพวกเขา ช่วยสนับสนุนอาหารมาให้พวกเขา ต้องขราบกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านมากค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ที่ได้ซื้อนมมาให้เด็กๆอีกครั้งค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญเจริญนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเสียงพี่ซับเกเรกับน้องๆค่ะ เออ ได้ยินไหมคะ เขาจะบ่นของเขาอย่างเงี้ยค่ะ บ่นอะไรบ่นอะไรพี่ซับ จะพูดมากแบบนี้ค่ะพี่ซับเขาจะเป็นแมวที่ขี้บ่นช่างพูด งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่กิ่งไปดูเขาหน่อยค่ะ